มันไม่เหมือนยิมที่เราเห็นอยู่ทั่วไปเลย
เยี่ยม หมุนตัวลงนะ ปลายมือแล้วหมุนตัวลง
The Movement Playground ถึงสักที ลึกจริงไหลจริง The Movement Playground นะคะ ที่นี่แหละที่วันนี้เอจะมา challenge หลายๆคนเห็นเอทำแต่งานนะคะ ไม่เคยเจอในเวอร์ชันนี้มาก่อนเลย วันนี้จะพามาออกกำลังกาย แต่บอกเลยค่ะว่าการออกกำลังกายครั้งเนี้ยไม่ธรรมดาแน่ๆ คงจะไม่พาไปยิมไปฟิตเนสหน่อมแนมนะคะ เรามา challenge ตัวเองกันดีกว่าว่า ถ้าวันนี้เราจะ unlock my limit นะ จะเป็นยังไงบ้าง
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่เอ๋ครับ
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
เป็นไงบ้าง
ดีงาม วันนี้มีโอกาสมาเยี่ยมที่ยิมของซุ้มนะคะ
ครับผม
The Movement Playground เธอทำไมมันไม่เหมือนยิมที่เราเห็นอยู่ทั่วไปเลย
เพราะว่าจริงๆแล้วอันนี้ทำด้วย passion เลยครับ
อ่าฮะ
เราก็เลยไม่ได้ทำยิมที่เป็นเหมือนยิมทั่วๆไปที่มีเครื่อง
อืม
machine แล้วก็ให้คนมาออกกำลังกายเป็นท่า
อือหือ
เราเชื่อว่าคนเราเกิดมา
อ่า
สามารถที่จะเคลื่อนไหวแล้วก็ทำอะไรได้มากกว่าแค่ออกกำลังกายซ้ำๆอยู่บนเครื่อง
แค่ตามท่าแบบนี้หรือว่าตามเครื่องนี้
ใช่แล้วก็มีป้ายบอกเราว่าต้องทำอะไร
แต่ว่าพวกเนี้ยมันคือมัน free form มากเลยมันเล่นได้ด้วยเหรอมันจะเล่นยังไง
ที่จริงออกกำลังกายทุกอย่างไม่ผิดนะครับแล้วก็ดีหมดเลยแต่แค่ว่าด้วย
อ่า
passion ของเราแล้วก็ด้วย belief ของเราเราเชื่อว่าการออกกำลังกายควรจะต้องสนุกคุณควรจะต้องสามารถเคลื่อนไหวได้อย่างที่ใจอยากทำ
อ่าฮะ
เหมือนคุณเป็นตัวละครในเกมหรือว่าเป็น ดาราในหนังแอคชั่น
พวกตัวพวกนี้เหรอนี่คือตัวละครในเกมเหรอ
5ตัวนี้เป็นตัวที่เรา create ขึ้นมาเป็น identity ของบริษัท
อ่าฮะ
The Movement Playground เองเลย
The Movement Playground นี่ตัวน้ำ
ใช่ น้ำไม้ไฟดินแล้วก็โลหะ
โห
ซึ่งทั้ง5 นี้สะท้อนถึง5การเคลื่อนไหวหลักนะครับแล้วก็รวมไปถึงคุณค่าที่คนเราควรที่จะมีด้วย
ซึ่งมันอยู่ในตัวของเราอยู่แล้วแหละ
อยู่ในตัวของเราอยู่แล้วถูกต้องครับก็ไล่ไปเลยครับอย่างน้ำเนี่ย
ถูกไหม อ่าฮะ
นะครับก็เป็นเรื่องของการลื่นไหลเนาะก็จะได้ในเรื่องของคุณค่าในเรื่องของความคิดสร้างสรรค์
อืม
ไม้เนี่ยเป็นเรื่องของการปีนขึ้นที่สูง
อือหือ
แล้วก็คุณค่าก็คืออยากให้มีเรื่องของการอยากรู้อยากเห็นไฟเนี่ยเป็นเรื่องของการกระโดด
อ๋อเหรอ ใช่ อืม
ซึ่งสะท้อนไปที่คุณค่าของ passion นะครับแล้วก็
มี passion เยอะมากแต่ไม่มีการกระโดดเลยอะ <laughs> ต้องฝึกเดี๋ยวได้รู้กัน
ต้องมาฝึกกัน ต้องมาฝึกกัน ตัวที่4เนี่ยคือดิน
อ่าฮะ
ดินเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการ safety landing เราจะปีนได้สูงกระโดดได้สูง
อ่าฮะ
เราต้องสามารถที่จะลงพื้นอย่างปลอดภัย
โอเค
เราอยากจะขึ้นสูงต้องรู้ว่าจะลงยังไงคุณค่าที่ได้คือเรื่องของการถ่อมเนื้อถ่อมตัว
ต้อง อ๋อ
นะครับเราต้องกลับสู่ grounded
อ่า
ไม่ให้ติดอีโก้แล้วก็สุดท้ายอันที่5เนี่ยเป็นเรื่องของโลหะโลหะเนี่ยจะเป็นเรื่องของ
หืม
movement คือเรื่องของการ balance ร่างกายซึ่งคุณค่าก็คือในเรื่องของ determination ความมุ่งมั่นเราจะ balance ร่างกายอยู่บนบาร์เล็กๆได้เนี่ยเราจะต้องมุ่งมั่นตั้งใจโฟกัสก็เลยจะเป็น5 movement 5 ธาตุแล้วก็5 value ครับผม
วันนี้มา อยากจะมา unlock ดูซิว่ามันจะเป็นยังไงบ้างนะจริงๆต้องบอกว่าเป็นคนไม่ปีน คือชีวิตฉันเป็นผ้าเข้าใจไหม
นึกออกครับ
คือมันไม่ปีนคือออกกำลังกายมีท่ามาตรฐานปีนเนี่ยไม่เราจะปีนคือเอาปัญหาก่อนดีกว่าปัญหาเนี่ยเป็นคนที่แขนไม่มีแรงเลย
นึกออกเลย ครับผม
ข้อมือไม่มีแรงหัวไหล่
ครับ ครับ
ไม่มีแรงอ่ะ
เดี๋ยวเราจะดูซิว่าถ้าเกิดเราฝืนตรงนี้เราใช้ตรงนี้เป็นตัวนำร่างกายเราจะทำได้มากกว่าที่พี่เอ๋คิดหรือเปล่า
โอเคได้คือใจก็แข็งแรงมากนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้จะไหวไหม
นะครับ เดี๋ยวดูกันครับ
ตื่นเต้น <laughs> ได้ไหมเนี่ย
รู้สึกว่ายากไหม
ไม่ยากคือเป็นคนชอบความสูง แต่ว่าปวดขา
โอเคก็แปลว่าเราได้ใช้กล้ามเนื้อในการช่วยจริงๆจังๆนะครับทีนี้เรามาลองดูซิว่าถ้าเกิดเรามี mission อีกอันหนึ่งให้ดูซิว่าร่างกายเราลองทำท่าง่ายๆ แต่ต้องทำเป็นเวลานานๆ
โอเค
แล้วดูซิว่าเราจะทำได้นานแค่ไหน
มีความอึดขนาดไหน
มีความอึดขนาดไหนแล้วก็สำคัญคือไม่ยอมแพ้ เราแตะปุ๊บทีนี้เราจะถอยกลับ
อ๋อต้องถอยกลับ
เราก็จะเป็นเท้าซ้ายกับมือขวา
อ๋อเราไม่ได้คลานกลับไปหรอกเหรอ
เท้าซ้ายกับมือขวาไม่ครับ
โอเค
มาเท้าซ้ายกับมือขวากลับ
เดี๋ยวนะอ่าฮะโอเค
ใช่ครับกลับครับ ใกล้แล้วเร็ว
เฮ้ยเราว่ามันเหมือนไต่เขาอะ
ใกล้แล้วใช่
โอเคฮะ
ใกล้แล้ว เราใกล้จะถึงแล้วเราใกล้ถึงแล้ว
เรา3 นาทีแล้ว
10 9 8 7 6 5 4 3 2 1เยี่ยมมาก
เย้
เป็นไงบ้าง
เรานั่งก่อน
เป็นไงบ้าง
เฮ้ยมัน challenge ดีนะ
มันไม่ได้ ยากนะครับมันไม่ใช่ mission ที่ตัวมันเองยากแต่ว่า ใจเราที่รู้สึกว่าอยากจะ give up นี่แหละแล้วเราจะต้อง สู้กับความรู้สึกที่ว่า เราจะไม่ยอมแพ้แต่ว่าร่างกายบอกให้ยอมแพ้
เพราะว่ามันไม่เกี่ยวว่ามันจะต้องเร็วแค่ไหน
ไม่เกี่ยวเลย
แต่มันเกี่ยวว่ามันจะทนขนาด
เราจะทนได้มากแค่ไหนซึ่งอันนี้เป็นการเพิ่มขีดจำกัดของความอดทนและก็ความเข้มแข็ง ในการจะสู้กับอุปสรรค
มันก็เห็นตัวเองเหมือนกันนะ
ใช่ครับ
เพราะว่าทุกทีอ่ะจะ speed ใช่ไหม
ใช่ครับ
ก็จะรีบคลานใหญ่เลย รู้สึกว่ามันจะต้อง speed อ่ะ
แล้วก็กะว่าจะไปให้มันถึงเร็วๆทีนี้
ใช่
บาง task มันเป็นลักษณะที่ว่า มันไม่ได้มีเส้นชัยอยู่ตรงนั้นน่ะแต่มันเป็นว่าทำยังไงที่เราจะแบบอยู่ได้นานกว่าคู่แข่ง
เร็วไม่กลัวกลัวนาน
กลัวนาน เพราะฉะนั้นนี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแบบฝึกหัดที่ได้ฝึกในเรื่องของความอดทน ต่อมาเนี่ยเราจะมาถึง mission สุดท้ายนะครับ
เรายังไม่จบเหรอ
mission สุดท้ายละ
1 2 3แล้วนะ
เราแถมให้อีกอันหนึ่งเป็น mission ที่ 4 อันนี้จะรวมกันทั้งเรื่องของความเป็น fear management ด้วย แล้วก็ต้องใช้
โอเค
physical strength ด้วยนะครับแล้วก็บวกกับเทคนิคด้วย เราจะเอา combine ทั้งหมดร่วมกัน ดูซิว่าวันนี้พี่เอจะสามารถขึ้น
ว้าย
warp wall นะครับตัวนี้ได้หรือเปล่า ก็อันเนี้ย warp wall ตัวเนี้ยหลักการคือเราจะต้องวิ่งนะครับ มันจะประกอบไปด้วยหลายอย่างหนึ่งคือเราจะต้องมองมันก่อนเราคิดว่าเราจะเอาชนะมันให้ได้
โห
แล้วเราก็จะต้องวิ่งใส่มันนะครับพอวิ่งไปแล้วปุ๊บเนี่ยเราจะ ยิ่งวิ่งขึ้นไปสูงเท่าไหร่ ตัวเราจะอยู่ใกล้กับขอบมากเท่านั้น แล้วเราก็จะดันตัวเองขึ้นใช้ศอกวางนะครับเพื่อความง่ายก็คือใช้ศอกวางก็ได้ แล้วก็เอาตัวเราขาเราตามขึ้นไป แล้วก็ขึ้นไปยืนอย่างผู้ชนะอยู่บนยอดของ warp wall วันนี้นะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูก่อน นะครับ วิ่งและอาศัยความเร็ว
มันมีแบบนี้ด้วยเหรอ
นะ วิ่งและอาศัยความเร็วนะครับ
อ่ะ
หนึ่งสองปึ๊บ
เฮ้ย กรี๊ด ชีวิต ต้องมาเจอสิ่งนี้กรี๊ดมันต้องวิ่งเร็วไหมอ่ะ
เอาแบบยังไม่ต้องเร็วมาก วิ่งมาเอาให้คุ้นๆชินๆกับไอ้เจ้านี่ก่อนนะครับ แตะแล้วหมุนตัวกลับ แตะแล้วหมุนตัวกลับเดี๋ยวคอยประคอง2 ก้าวพอ
เฮ้ยไม่น่ากลัวนี่
เยี่ยมมาก
โห เมื่อกี้นี้
มันดูน่ากลัว มันดูน่ากลัว
คิดว่าหัวมันจะฟาด
Everything เรายัง control ได้อยู่
โอเคเอาใหม่
แล้วเราลองเพิ่มความสูงทีละนิด เยี่ยม เยี่ยมมาก เยี่ยมมาก แล้วเดี๋ยวยังเหลือเทคนิคที่จะต้องขึ้นไปข้างบนให้ได้ แต่ถือว่าเบื้องต้นนะครับ แตะถึงขอบได้เรียบร้อยมาปล่อยมือแล้วก็หมุนตัวลงนะ ปล่อยมือแล้วหมุนตัวลง
เอออ่ะ
ได้นะ
โอเค เราว่าเราต้องลงท่านี้
เยี่ยมมาก อีกนิดเดียว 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 ได้แล้ว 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 ดันขาขึ้น เยี่ยมมาก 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 เป็นไงบ้าง
เต้น
โอเค
ลุ้น
ลุ้นเนาะ
ใช่ลุ้น
มันสู้กับความกลัวของการที่เราไม่เคยทำหลาย ๆ เรื่องแหละ
มันลุ้นว่า มันมาจากความคิดที่เห็นว่า <coughs> ไอ้เวลาเห็นอันเนี้ย รู้ว่าทำไม่ได้แน่ๆ
แล้วก็ไอ้พวกนี้จริงๆเราความรู้สึกเราอาจจะเห็นเป็นเหมือนกับแบบอยู่ในพวกรายการ Ninja Warrior รายการที่ต้องเป็นนักกีฬาตัวใหญ่นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
มันทำไม่ได้แน่ๆ
แต่จริงๆแล้วเนี่ยเราเอามาให้คนธรรมดาเนี่ยรู้ว่าจริงๆแล้วเราสามารถทำอะไรได้ตั้งเยอะ ถ้าเกิดเราฝึกรู้เทคนิคนะครับแล้วก็ manage ความกลัวเราได้ นะครับแข็งแรงขึ้นนิดนึงฝึกทักษะนิดนึงแล้วก็ manage ความกลัวปุ๊บเนี่ยสามารถที่จะมาสนุกกับการออกกำลังกายแบบนี้ได้เลย
มันเป็นการเสพ accomplishment เนี่ย มันเป็นการเสพความสำเร็จอะ
ใช่แล้ว
พอขึ้นมาปุ๊บมันรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าทำได้ครั้งแรกมันก็ต้องทำได้อีกสิ
ฮะ
ฉันจะเสพอีก
เยี่ยมเลย ก็คือที่นี่เนี่ยตั้งใจไว้ว่าเราทำ obstacle แล้วเราก็จะเปลี่ยน obstacle ไปเรื่อยๆใช่ไหมเพราะฉะนั้นพอเวลาเราได้ความรู้สึกว่าเรา overcome obstacle ในยิมเนี่ยเราอยากให้คนเอาความรู้สึกเนี้ยไปใช้กับชีวิตประจำวันเวลาคุณเจอ obstacle in life
อ่าฮะ
คุณก็จะได้รู้ว่าถ้าเกิดเจอ obstacle ที่แบบไม่คิดว่าจะทำได้ความรู้สึกของคุณจะเป็นความรู้สึกที่พร้อมจะสู้
อืม
ขอแค่คิดว่าจะต้องสู้กับมันยังไงเปลี่ยนมุมมองต่อมันยังไงแบ่งมันยังไง ใช้ตัวช่วยยังไงแล้วคุณก็จะ overcome ได้แน่นอน
โอ้ยเจ๋ง เราว่าคือตอนที่มาเห็นตอนแรกไม่รู้เลยว่ามันเป็น playground ที่มี concept แต่พอได้มาเล่นแล้วว่ารู้เลยว่าเฮ้ยจริงๆมันมี concept ของมันแล้วทุกอย่างเนี่ยมันตอบโจทย์ ในตัวเองทั้งหมดอยู่แล้วอะมันตอบโจทย์ชีวิตของเราทั้งหมดอยู่แล้วอะซึ่ง เฮ้ยเราว่าเจ๋งอะ
ขอบคุณมากครับอยากให้ทุกคนมาแล้วก็สนุกแล้วก็รู้สึกว่าได้ประโยชน์จากมันแล้วก็รู้สึกว่าการออกกำลังกายการมีร่างกายแข็งแรงเนี่ยสามารถที่จะสนุกกับทุกๆชั่วโมงที่ train ได้อย่างเต็มที่
แล้วก็ไม่ไกลด้วยนะจริงๆแล้วอะที่ The Movement Playground เนี่ยสุขุมวิทเท่าไหร่นะ
69 BTS พระโขนงและอีกสาขาหนึ่งอยู่ที่เมกะบางนาครับ
อ่ะไม่กลับบางนาเดี๋ยวว่าจะไปเยี่ยมสาขานู้น
ได้เลยครับ Welcome เลยครับ
เราว่าเฮ้ยมันเจ๋งเดี๋ยวไว้จะพาหลานมาเล่นเรามี limit อายุไหมว่าจากอายุเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่
เด็กเล็กสุดเริ่มที่4ขวบขึ้นไปเลยครับ
เหรอ
ที่นี่ concept อีกอย่างหนึ่งคือเราเอาไอ้เจ้ากีฬา parkour ที่เป็น movement ทั้งหมดเนี้ยมาทำเป็นโรงเรียนนินจาให้กับเด็กๆดังนั้นทั้งหมดที่เป็น
อ๋อคือเด็กก็เล่นได้
philosophy 5ธาตุพวกนี้นะครับแล้วก็เรื่อง obstacle ทั้งหมดแนว Ninja Warrior พวกนี้เราเอามาสอนเด็กๆภายใต้ concept ว่าเป็นโรงเรียนนินจาแห่งแรกแห่งเดียวในประเทศไทย แล้วก็มีคลาสสำหรับคุณพ่อคุณแม่ในเวลาเดียวกันก็เลยเป็นยิมที่เราเน้นให้เป็น family friendly gym คุณพ่อคุณแม่จูงมือน้องมาให้น้องเล่นนินจาแล้วตัวเองก็มาเล่นคลาส functional training 1 ชั่วโมงออกกำลังกายทั้งคู่แล้วก็ใช้เวลา quality time ด้วยกัน
โอ้ดีมากเลยอ่ะเอ้ยเจ๋งมากเลยชอบชอบชอบเดี๋ยวไว้จะมาอีก
ขอบคุณมากครับ
เยี่ยมมากเลย
หวังว่าจะชอบกันนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
Thank you เช่นกันค่ะแล้วเรามาเล่นดีๆมันๆแบบมี concept กันที่นี่นะคะ The Movement Playground ของที่ไม่คิดว่าจะทำได้มันก็ต้องได้ในที่สุดแล้วคอยดู episode หน้าว่าจะพาไปไหนแล้วเจอกันค่ะบ๊ายบาย